อาหารของชนเผ่าเขมรที่อำเภอขุนหาญมีเมนูแปลกๆอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยพบเห็นทั่วไป ก็คือการนำเอาลูกกล้วยดิบมาทำเป็นอาหารคาว แต่ที่ชุมชนบ้านกุดนาแก้วตำบลภูฝ้ายอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ จะพามาทำเมนูอาหารคาวที่ทำจากลูกกล้วยดิบ นั่นคือแกงกล้วยใส่ไก่บ้าน
ปู่ย่าตายายพาทำ มาแต่ก่อน ทีนี้มันก็สืบมาต่อลูกหลานต่อมา มันเป็น อัตลักษณ์ของ ชุมชนบ้านกุดนาแก้วเขมรนะชุมชนเขมร มันแปลกมั้งก็ปู่ย่าตั้งแต่ปู่ย่าตายายตั้งแต่รุ่นรุ่นโน่นพาทำมา ก็ลูกหลานก็เลยทำตาม จ้ะมันคือมันเป็นลูกกล้วยนี่เวลาแกงไปถ้ามัน แก่ๆหน่อยมันจะ เหนียวหนึบ จ้ะแล้วก็มันอร่อยมันเข้ากับไก่บ้านเรา สมัยแต่ก่อน
มาดูส่วนประกอบของแกงกล้วยใส่ไก่บ้านของบ้านกุดนาแก้วว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากนี่เลยครับ กล้วยน้ำว้ากำลังแก่พอดี ต่อมาก็คือไก่บ้าน จากนั้นก็เป็นเครื่องแกงทั่วไปประกอบด้วยพริกแห้ง ข่า ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง ใบมะกรูด ผักหอมเปรย์หรือผักชีฝรั่ง ข้าวคั่ว น้ำปลา น้ำปลาร้า และผงปรุงรส มาดูขั้นตอนในการทำสำคัญที่กล้วยดิบครับ จะต้องนำผลกล้วยมาล้างยางออกให้หมด ปลอกเปลือกกล้วยออกบางๆ พอให้ติดผิวเปลือกไว้เล็กน้อย เพื่อความแน่นของผลกล้วย จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำ แล้วแช่น้ำพักไว้ จากนั้นหั่นไก่บ้านออกเป็นชิ้นๆ และล้างทำความสะอาด ต่อมามาเริ่มทำเครื่องแกงกันนะครับ นำข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง นำมาโขลกรวมกันให้ละเอียด และพักไว้อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าพอประมาณ พอน้ำเดือดให้นำเครื่องแกงที่เตรียมไว้ใส่ลงไป และใส่เนื้อไก่ตามไปด้วย ปิดฝาหม้อเพื่อรอให้ไก่สุก จากนั้นใส่ลูกกล้วยตามไป พอประมาณ 5 นาทีกล้วยสุกก็ปรุงรสตามความต้องการ จากนั้นก็ใส่หอมหั่นลงไปตกแต่งหน้าตาให้สวยงาม พร้อมที่จะเสิร์ฟขึ้นสำรับได้เลยนะครับ พร้อม
จะไงจะไง
กินไหมครับ
ชิมดู อร่อยเยี่ยม
แกงกล้วยใส่ไก่บ้านถือว่าเป็นอาหารแปลกและเป็นอาหารท้องถิ่นที่หากินง่ายทำไม่ยากหาวัตถุดิบจากสวนหลังบ้านได้เลยนะครับ